ไปอีก มีกระถางเยอะมากค่ะทุกคน กระบองเพชรเอ็กซัสอะไรพวกนี้ นี่ต้นไม้นี้ก็
สวัสดีค่ะทุกคนคะพบกับแตงไทยนะคะในช่อง TANGTHAI dot alive สามสิบเก้า นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแตงไทยก็เปิดคลิปอยู่ที่ในรถเลยค่ะแตงไทยก็จะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวสถานที่หนึ่งนะคะที่เป็นสถานที่ที่มี ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับการแต่งสวนนะคะก็เป็นอุปกรณ์ในการจัดสวนทุกอย่างมีครบครันเลยค่ะอยู่ในนั้นแล้วก็คลิปนี้นะคะแตงไทยก็อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะก็เผื่อใครยังไม่รู้แล้วก็ยังไม่เคยไปเที่ยวที่ตรงนี้นะคะที่มีศูนย์รวมอุปกรณ์แต่งสวนทุกอย่างเดี๋ยวแตงไทยจะพาไปค่ะว่าที่นั่นเนี่ยจะเป็นที่ไหนในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนคะที่แตงไทยพาทุกคนมานะคะสถานที่นี้ชื่อว่าอินโดจีนการ์เด้นนะคะอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะทุกคนคะคือที่นี่เนี่ยก็คือจะมีทุกอย่างเลยที่เป็นเกี่ยวกับการแต่งสวนนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกกระถางอิฐหินดินทรายว่าจะเป็นต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่กล้วยไม้ต่างๆที่นี่ก็คือมีครบวงจรทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็คือแบบกว้างมากนะคะก็เดี๋ยวรอบแรกนะคะแตงไทยจะพาทุกคนเนี่ยไปชมรอบๆนะคะโดยการนั่งรถยนต์นะคะวันนี้แตงไทยก็มากับรถยนต์ Toyota นะคะ Hilux Revo จี อาร์ Sport ทุกคนเขาเนี่ยมีรูปร่าง body ที่เท่ดุดันนะคะสไตล์ จี อาร์ Sport สุดๆเลยนะคะเดี๋ยวแตงไทยเนี่ยก็จะโดยสารรถ Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport เนี่ยพาทุกคนเนี่ยไปชมบรรยากาศภายในอินโดจีนการ์เด้นกันนะคะที่นี่ก็คือเป็นศูนย์รวมนะคะทุกอย่างที่เกี่ยวกับการแต่งสวนเนาะคือต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่อิฐหินดินทรายกระถางทุกอย่างก็มีครบนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันในอินโดจีนการ์เด้นกันเลยค่ะ
บรรยากาศภายในตลาดอินโดจีนการ์เด้นนะคะแตงไทยบอกเลยว่าร่มรื่นสุดๆนะคะเพราะที่นี่เนี่ยเขามีต้นไม้เยอะมากนะคะมีต้นไม้หลากหลายรูปแบบเลยนะคะแล้วก็ยังเป็นศูนย์รวมอุปกรณ์การตกแต่งสวนแบบครบครันเลยนะคะที่นี่เนี่ยมีหลายซอยนะคะกว้างมากมีหลายร้านด้วยนะคะราคาก็น่ารักเป็นกันเองสุดๆเลย
นี่นะคะทุกคนแตงไทยก็นั่งอยู่ในรถนะคะต้องรอบแรกก็คือต้องนั่งโดยสารรถก่อนนะคะเพื่อ สำรวจรอบๆนะคะ เพราะว่าเขามีหลายซอยมาก แล้วก็มีหลายร้านเนาะ แล้วก็เราก็ต้องเลือกดูว่าจุดประสงค์เราจะมาซื้ออะไรเนาะ ก็ต้อง survey ก่อนว่าแบบร้านไหนมีอะไรนะคะ ถ้าเกิดมีรถส่วนตัวมาก็ดีมาก ก็เดี๋ยวแตงไทยตัดภาพนะคะ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศรอบๆอีกสักนิดนึงค่ะ สำหรับท่านใดนะคะทุกคนที่ชื่นชอบของจำพวกแบบต้นไม้ที่เป็นแบบกระบองเพชรหรือแคนตัสอะไรร้านนี้ก็คือสวยมากทุกคนเดี๋ยวแตงไทยแวะมาพาคุณผู้ชมมาดูความสวยงามของต้นไม้ร้านนี้นะทุกคนเออสวยมากทุกคนก็ชื่นชอบก็มาสอบถามร้านพี่เขาได้นะคะ ร้านของพี่เขาชื่อว่าร้านดิบหกสี่ไซลอฟมั้งคะเออร้านอยู่ชื่อร้านอยู่ด้านหลังของแตงไทยนี่เองเออเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาชมบรรยากาศต้นไม้ในร้านของพี่เขาก็คือสวยมากถ้าเกิดท่านใดชอบนะทุกคน นี่ทุกคนต้นไม้ในร้านก็คือสวยมากมีมากมายหลากหลายทรงหลากหลายพันธุ์เลยนะ ท่านใดชอบแบบพวก กระบองเพชรแคนตัสอะไรพวกนี้นี่เออสวยมากทุกคน นี่ เอาไปตกแต่งบ้านได้นะทุกคนสวยมาก มีหลากหลายต้นด้วย เออ อันนี้คือชื่อร้านของพี่เขานะทุกคนท่านใดที่ชื่นชอบก็แวะมาเที่ยว ชมต้นไม้ที่ร้านของพี่เขาได้นะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะ
เอาละค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่านะคะเดี๋ยวแตงไทยเนี่ยจะไปตามหาร้านที่ถูกใจนะคะเพราะว่าวัตถุประสงค์ที่แตงไทยมาที่นี่ในวันนี้นะคะตลาดอินโดจีนการ์เด้นเนี่ยก็เพื่อจะมาตามหาอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเพิ่มเติมนะคะก็อยากจะปลูกต้นไม้ตามหากระถางต้นไม้ต้นไม้ที่ถูกใจนะคะแล้วก็พวกอุปกรณ์ตกแต่งสวนเพิ่มเติมค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแตงไทยเนี่ยจะซื้ออะไรเพิ่มเติมมาเพื่อตกแต่งบ้านกันบ้างนะคะก็โชคดีที่วันนี้มี Hilux Revo จี อาร์ Sport นะคะก็มีกระบะท้ายด้วยอยากได้อะไรก็ขนกันไปเลยค่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ แตงไทยกำลังจะหากระถางนะคะ จะเอาไปปลูกต้นไม้ก็มาโผล่ที่ร้านนี้ นะคะ กระถางเยอะมาก เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาเลือกกันก่อนว่า เราจะเอากระถางอะไรรูปแบบไหนนะคะ ไปปลูกต้นไม้ดี นี่กระถางเยอะมากค่ะทุกคน โอเคทุกคนแตงไทยก็ซื้อพวกกระถางแล้วก็แบบพวกอุปกรณ์ตกแต่งสวนไปบางส่วนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินตามหาต้นไม้ที่ถูกใจนะคะ ก็จะเอาไปปลูกแตงไทยตามหาแบบไม้พุ่มแล้วก็เป็นไม้ใบไม่มีดอกนะคะ แล้วก็จะต้องสู้แดดได้ทุกคนก็กำลังเดินตามหาอยู่นะคะ ก็มาอยู่ตามร้านขายต้นไม้แล้วนี่แหละ เดี๋ยวไปตามหากันว่าจะได้ต้นไม้อะไรนะคะ เป็นต้นไม้ที่ถูกใจไปดูกันเลย นี่ทุกคนเหมือนกำลังจะได้แล้วค่ะ แตงไทยก็ได้ต้นไม้ที่ถูกใจละ เป็นต้นไม้แดดนะ มันชื่อว่าต้นเตยทองนะคะ กระถางนี้นี่คือแบบ นี่ ยี่สิบห้าบาทเองทุกคน ถูกมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แตงไทยก็ได้อุปกรณ์แต่งสวนที่แตงไทยตั้งใจไว้ครบแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาในรถแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านกันนะคะ บรรยากาศที่นี่ก็คือดีมาก ต้นไม้เยอะมาก อุปกรณ์แต่งสวนก็เยอะแถมราคาดีด้วยนะคะ ก็ท่านใดที่ยังไม่เคยมานะคะ ดูคลิปแตงไทยก็สามารถลองมาเที่ยวเดินเล่นดูได้นะ เผื่อได้อะไรติดไม้ติดมือนะคะ ไปแต่งสวนที่บ้านกัน ราคาดีมากค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อินโดจีนการ์เด้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับท่านใดเนี่ยที่ผ่านมาเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ หรือว่าอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกอยู่แล้ว ยังไม่เคยมาก็มาเที่ยวที่นี่กันได้นะคะ ยังไงคลิปนี้แตงไทยขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าแตงไทยจะพาทุกคนไปไหนไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแตงไทย dot alive สามสิบเก้า ด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างๆนะคะ นี่เลย ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย